สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูฟ้าจากแผนกวิชาการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้พาทุกท่านมานอกสถานที่นะคะ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยไต้หวันค่ะ พร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราค่ะ ท่านดร.บรินดาจางขจรศักดิ์ผู้บริหารวิทยาลัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะท่านจะมาเป็นวิทยากรให้เรานะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้ในการทำอาหารไต้หวันนะคะ ซึ่งเมนูอาหารที่คัดเลือกมานะคะ จะเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลค่ะ แล้วก็วิถีชีวิตของชาวไต้หวันค่ะ อยากจะให้ท่านให้ความรู้ในเมนูอาหารค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทางวิทยาลัย บริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะคะ โดยท่านผอ.ดร.ฉันทนาโพธิครูประเสริฐนะคะ ที่ให้ความกรุณานะคะ มาเยี่ยมเยียนวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยไต้หวัน BDI นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะมานำเสนอ เมนูอาหารของคนไต้หวันนะคะ ซึ่งเป็นอาหารรสชาติสูตรดั้งเดิมที่ได้ถ่ายทอดกันมาเป็นร้อยปีนะคะ
อืม
ก็วันนี้จะเมนูแรกนะคะก็จะเป็นบ๊ะจ่างไต้หวันนะคะ ซึ่งก็จะมีรสชาติที่แตกต่างไปจาก บ๊ะจ่างนะคะที่เราได้ทานกันในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมนูบ๊ะจ่างเนี่ยเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลของชาวไต้หวันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากว่าทุกๆปีนะคะ ประมาณกลางปีประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าเทศกาลบ๊ะจ่างค่ะ
ค่ะ
เทศกาลบ๊ะจ่างนะคะ เราก็จะมีการรับประทานบ๊ะจ่างที่ห่อด้วยข้าวเหนียวผัดนะคะ กับใบไผ่นะคะ ใบไผ่ ซึ่งจะเป็นอาหารรสชาติพิเศษมากๆเลยนะคะการทานบ๊ะจ่างนะคะในเทศกาลก็เป็นการรำลึกถึงนะคะ วีรบุรุษท่านหนึ่งของชาวจีนนะคะ เป็นข้าราชการที่มีความจงรักภักดีต่อประเทศชาติ แต่ก็เนื่องด้วยถูกลอบทำร้ายโดยศัตรูนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง โยนศพของเขาเนี่ยลงไปในแม่น้ำ ทีนี้ประชาชน ต้องการที่จะรำลึกถึงความดีงาม ความดีนะคะ ความงามของ วีรบุรุษท่านนี้ ก็เลยไม่อาจทนเห็นนะคะว่า ปลาต่างๆสัตว์น้ำจะไปกินศพของท่านในน้ำในแม่น้ำ
อืม
จึงได้คิดค้นข้าวห่อใบไผ่ค่ะเพื่อโยนลงไปในแม่น้ำแล้วก็ให้ปลาได้ทานแทนที่จะไปกินศพของท่านนะคะก็เลยเป็นการสืบทอดมาหลายร้อยปีทำให้ทุกครั้งที่เราได้มาบรรจบวันเทศกาลบ๊ะจ่างเราได้รำลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษด้วยนะคะได้รำลึกถึงสิ่งที่
ค่ะ
มนุษย์จะต้องปฏิบัติตนเพื่อมีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษต่อบุพการีแล้วก็ต่อบุคคลที่ได้ทำความดีนะคะให้กับประเทศชาติด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเป็นเมนูที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะแล้วอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูอะไรคะท่าน
ค่ะอีกเมนูหนึ่งนะคะก็เป็น เมนูอาหารพิเศษที่เราทานกันในเทศกาลเชงเม้งค่ะ
ค่ะ
คนไทย เชื้อสายจีนในประเทศไทยก็คงจะได้
ค่ะ
รู้จักว่าคำว่าเชงเม้งเนี่ยก็คือวันที่เรารำลึกถึงบรรพบุรุษเช่นกันเป็นปีที่เป็นช่วงประมาณเดือนเมษายนนะคะต้นเดือนเมษายนของทุกๆปีนะคะ
ค่ะ
แต่ละครอบครัวก็จะ เรียกว่าเชิญชวนลูกหลานนะคะไปไหว้ที่หลุมฝังศพของบรรพบุรุษนะคะแล้วก็เมื่อรวมตัวกันเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่นั่งร่วมรับประทานอาหารทำอาหารร่วมกัน
ค่ะ
ซึ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะประมาณเดือนเมษายนเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับกับการทานปอเปี๊ยะสดนะคะซึ่ง
อืม
ก็จะทำให้เราทานแล้วมีความสบายใจ
ค่ะ
แล้ววันนี้ทั้งสองเมนูนะคะเราก็มาปรับเป็นอาหารสูตรสุขภาพเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะคะก็คือจะปลอดเนื้อสัตว์แต่ว่าได้รสชาติครบถ้วนอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะทั้งสองเมนูนะคะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลนะคะเรียกได้ว่ามาครั้งเดียวนะคะได้เรียนรู้นะคะวัฒนธรรมเทศกาลเล็กๆน้อยๆของชาวไต้หวันนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้การทำอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนและวิธีการทำก่อนเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะแล้วนะคะแล้วก็เราจะผัดไส้ก่อนนะคะใส่น้ำมันลงไปนะคะ
น้ำมันนี้เราต้องใส่เยอะไหมคะอาจารย์
ก็พอประมาณนะคะ เพราะว่าก็ให้พอประมาณสักครึ่งถ้วยได้นะคะ
ให้มันพอดีกับไส้ที่เราเตรียมไว้
แล้วก็ ให้พอดีกับไส้ที่เรามีนะคะ เราก็จะมาผัดนะคะ อันนี้กับอันนี้ ให้หอมก่อนนะคะ ก็คือเห็ดหอมกับ ขาเห็ดนะคะ
ใช้ไฟแรงใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะไฟเพราะว่าเราต้องการที่จะเหมือนกับเจียวนะคะ เจียว เห็ดหอมอันนี้ให้เกิดความกรอบแล้วก็หอม
อืม
ใส่เลยค่ะ เห็ดหอมนี้เราก็แช่น้ำนะคะ ให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วก็เก็บน้ำเห็ดหอมอันนี้ไว้นะคะ
อื ม
ค่ะ เราก็จะ ผัดตั้งแต่นะคะ ไฟอ่อนก่อน แล้วก็ค่อยๆให้มันเจียวขึ้นมานะคะ ค่ะ เราก็จะได้กลิ่นเห็ดหอมนะคะ หอมขึ้นมาแล้วนะคะ
หอมมากเลยค่ะอาจารย์
เนื่องจากเห็ดหอมอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเห็ดหอมดอกเล็กนะคะ แต่เป็นเกรดพิเศษซึ่งจะมีความหอมอยู่ในตัวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วนะคะ ค่ะ พอมันกรอบขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ขิงลงไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเจียวขิง นะคะ ไปพร้อมๆกันนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีรสชาติของขิงนะคะ เนื่องจากว่าเรา ทานมังสวิรัตินะคะ เราก็จะไม่ทาน กระเทียมนะคะเราก็ใช้ขิงแทนได้ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมีกลิ่นอะไรคะ กลิ่นเห็ดหอมกับกลิ่นของ ขิงค่ะ
ขิง
ที่มันหอมขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขาเห็ดลงไปผัดนะคะ
ขาเห็ดนี่เป็นขาเห็ดของเห็ดอะไรเหรอคะอาจารย์
จริงๆก็เป็นเห็ดหอมอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเห็ดหอมดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าขามันนะคะ
อ๋อ
มันก็จะมี ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดขาเห็ดนะคะ แล้วก็เราก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยการใส่ ซีอิ๊วคิโกมันนะคะ ลงไป อันนี้ใส่ประมาณสัก ประมาณพอประมาณนะคะที่เราคิดว่าเค็มนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ประมาณ2ช้อนชานะคะ
รสชาติของไส้นี่มันจะต้องเป็นรสชาติประมาณไหนคะอาจารย์
รสชาติของไส้เนี่ยค่ะ
เค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ค่ะจะเป็นรสเค็มหวานค่ะ
อ๋อ
เค็มหวานนะคะแล้วก็จะหอมด้วย พริกไทยนะคะพริกไทยนี่ก็จริงๆก็แล้วแต่เรา ชอบเผ็ดขนาดไหนนะคะอันนี้ก็ประมาณได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีผงพะโล้ค่ะผงพะโล้นี่ก็ประมาณสัก2ช้อนชาได้นะคะ
ไส้เขาจะต้องเป็นลักษณะแบบแห้งๆใช่ไหมคะอาจารย์
แห้งนิดนึงค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะยังไม่เข้ารสชาติยังไม่เข้าไปถึงเนื้อมันนะคะเราก็จะ ผสมน้ำนะคะผสมน้ำก็จะเป็นน้ำเห็ดหอมค่ะ
อืม น้ำที่แช่ดอกเห็ดหอม
ใช่น้ำที่แช่เห็ดหอมค่ะ
ตอนนี้กลิ่นพริกไทย ขึ้นจมูกแล้ว
ค่ะหอมเนาะใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
นะคะ ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะน้ำตาลอันนี้ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้มันเดือดนะคะรอให้มันเดือด ก่อนที่เราจะปิดฝานะคะ อันนี้ค่ะ
ถั่วลิสง
ลงไปด้วย ถั่วลิสงลงไปด้วยนะคะ
ถั่วลิสงนี่ใส่เยอะไหมคะอาจารย์
ก็แล้วแต่เราชอบค่ะเพราะว่านี้จะเป็นส่วนของไส้
อ๋อ
นะคะ
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านไม่มีถั่วลิสงสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมอย่างเผือกต้มมันต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะแต่ว่าในสูตรของบ๊ะจ่างไต้หวันเนี่ยนะคะจะไม่ใส่เผือกค่ะ
อ๋อ อืม
เราจะใส่เป็นถั่วลิสงแทนนะคะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราก็รอให้ ส่วนของพะโล้นี้นะคะเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะกรองเอาน้ำของซุปของเราใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วอาจารย์จะนำน้ำไปทำอะไรเอ่ยคะ
น้ำนี่นะคะเราจะไปผัดข้าวค่ะเพื่อไม่ให้เสียนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเวลาที่เราห่อเราต้องการไส้แห้งๆนะคะเราก็เลยต้องสะเด็ดน้ำนะคะ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้อาจารย์กำลังจะทำอะไรคะ
อันดับต่อไปนะคะเราจะ มาผัดเกาลัดก่อนนะคะ
เกาลัดนี่ก็คือเป็นไส้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นไส้เหมือนกันนะคะนี่คือเกาลัดนะคะที่เราซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ
ไส้ทั้งสองอย่างที่เราปรุงไปเนี่ยจะอยู่ในห่อเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อแต่ผัดคนละรอบปรุงคนละแบบ
ห่อเดียวกันหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจะออกรสชาติไม่เหมือนกันสำหรับเกาลัดเนี่ยเราอยากจะให้มันเกิดให้มันเป็นความรู้สึกที่กรุบกรอบนิดนึงดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ใส่เข้าไปในพะโล้ในเครื่องพะโล้นะคะเดี๋ยวใส่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนะคะ
รสชาติของไส้ส่วนนี้จะออกรสชาติยังไงเหรอคะอาจารย์
ก็หวานหวานเค็มๆค่ะ
อ๋อ
โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเกาลัดนี้สุกแล้วนะคะเราแค่ปรุงรสเฉยๆใส่น้ำตาล ค่ะเมื่อเราตักขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะผึ่งให้เย็นก่อนนะคะ นี่ก็เสร็จอีกหนึ่งอย่างนะคะพร้อมที่จะ ไว้ห่อได้นะคะ แล้วก็เราตอนนี้นะคะก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะยังไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะเราจะผัดด้วยตามด้วยไชโป๊นะคะ ไชโป๊เนี่ยนะคะเราซื้อมาเราต้องล้างสัก2น้ำถึง3น้ำนะคะเนื่องจากว่าไชโป๊ที่ซื้อมานี้มันจะมีรสเค็ม
อืม
ตอนนี้พอเราล้างเสร็จแล้วมันมีความชื้นในไชโป๊เราก็จะผัดให้ไชโป๊เนี่ยนะคะ มันแห้งนะคะเพื่อให้เกิดความรู้สึกกรุบกรอบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ สำหรับสูตรดั้งเดิมนะคะไชโป๊เนี่ยเราจะ ปรุงด้วยน้ำตาลนะคะอีกนิดนึง ก็ประมาณช้อนชาหนึ่งก็พอละค่ะ มันน่าจะมีรสชาติแล้วนะคะแล้วก็คนไทยนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะคือพริกค่ะดังนั้นเราสามารถใส่พริกสดลงไปได้นะคะตามใจชอบ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่มากใส่มากใส่น้อยตามใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยนะคะ แต่วันนี้เราก็จะดัดแปลงนะคะพริกไทยจะไม่ได้อยู่ในไชโป๊เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูแทนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แห้งเกิน สุดท้ายนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ